การมาเชื่อในพระเยซู พระเจ้าบอกว่า ทั้งตอนที่เรามีปัญหาตอนที่เรา ไม่มีปัญหาพระเจ้าให้เราสรรเสริญพระเจ้าตลอดเวลาเนาะขอบคุณพระเจ้าตลอดเวลา มองหาสิ่งที่จะขอบคุณพระเจ้าในสถานการณ์นั้นๆในทุกสถานการณ์เมื่อเราเอาใจของเรา แสวงหา มั่นใจว่าพระเจ้าอยู่กับเราอยู่แล้วจะช่วยเราให้รอดจากปัญหาอยู่แล้วเนาะแล้วเราก็จะมีหัวใจขอบพระคุณและพระเจ้าก็จะให้เราเห็นพระพรที่ซ่อนอยู่ในปัญหานะคะพี่น้อง <coughs> โอเค เอาใครรู้สึก ดีขึ้นบ้างแล้ว ใครอยากมีกำลังมากขึ้นอีกยกมือขึ้น พระเจ้าบอกว่า ใครที่มองที่พระเจ้าผู้เป็นแหล่งของกำลังแหล่งของพระพรแหล่งของการช่วยเหลือช่วยกู้นะคะ แหล่งของความชื่นชมยินดีนะคะใครที่มองที่พระองค์ละสายตาจากปัญหาจากความเจ็บป่วยแล้วมองที่พระองค์พระเจ้าก็จะให้กำลังเราเสริมกำลังเรานะคะ ใจที่ ร่าเริงเป็นยาอย่างดี แต่ใจที่หดหู่ก็ทำให้กระดูกแห้ง <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำให้ใจร่าเริงยินดีในพระเจ้าเนาะ เอาตาของเราเอาใจของเราออกจากปัญหาออกจากความเจ็บป่วยแล้วก็มองที่พระเจ้าผู้ทรงรักเราเอาพูดสิพระเจ้ารักฉัน พระเจ้ายิ่งใหญ่ที่สุด พระเจ้าห่วงใยฉันพระองค์แสนดีกับฉันพระองค์กำลังช่วยเหลือฉันอยู่ พระองค์ช่วยฉันมาเยอะแล้ว พระองค์จะช่วยฉันอีกนะคะวันนี้เราก็จะมาหัวเราะใส่ปัญหาแล้วก็ชื่นชมยินดีในพระเจ้าด้วยกันนะคะ เอ้าเอ้า เอ้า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  ความยินดีในพระเจ้ากำลังของเรา เป็นกำลังของเรา เป็นกำลังของเรา เป็นกำลังของเราความยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเรา เป็นกำลังของเรา เป็นกำลังของเรา ฮาเลลูยา หัวเราะออกมาจากท้อง หัวเราะออกมาจากท้อง ฮาเลลูยาความยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเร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 าความยินดีในพระเจ้าเป็น กำลังของเรา ฮาเลลูยา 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 ความยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเรา เป็นกำลังของเรา ความยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเรา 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 พระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ สูบลมพระวิญญาณของพระองค์เข้าไปในร่างกายของพี่น้องทุกคน ในจิตวิญญาณของพี่น้อง ให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้พวกเขามีกำลังขึ้นในฤทธิ์เดชอันมหันต์ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน อาเมน